บวงสรวงท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักของเรานะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์เรา วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่พฤษภา สองห้าหกแปดนี้นะครับ เราจะมี กิจกรรม UTTARADIT Racing Car Thailand ก็คือ เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ที่มี หนึ่งในสามของประเทศไทย นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์เราได้มีโอกาสได้จัด UTTARADIT Racing Car Thailand จำนวนรถที่จะต้องมาในบ้านเรานะครับ ก็ สามร้อยห้าสิบ คันถึง สี่ร้อย คันกันแล้วกันนะ ตอนนี้ลงทะเบียนกันมาเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ก็จังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีความภาคภูมิใจที่ ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ ในการจัดในปีนี้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ที่สามที่สี่ พฤษภาคม เป็นวันแข่งขันเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ เราจะ ใช้คำว่านำคนเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์ สี่ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นคนเนี่ย จะดูที่ว่า เราเป็นเจ้าภาพ ในปีนี้เราเป็นเจ้าภาพ อุตรดิตถ์ เราจะ มีปีต่อไปไหม นะครับ เพราะว่าถ้าเราต้อนรับดีทุกอย่างมันก็ ลงตัวดีปีหน้าเราเซ็นสัญญาเขาไว้ห้าปีนะครับ ก็อยากให้ พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ เฉพาะนักแข่งอย่างเดียวนี่ สี่พัน คนนะครับ เฉพาะนักแข่งนะครับ ยังไม่รวม ผู้ชมที่จะเข้ามานะครับ อุตรดิตถ์เรา เป็นฮับอยู่ตรงกลางระหว่างภาคเหนือนะครับ ก็ เชิญชวนนะครับ แล้วก็ แจ้งพี่น้องด้วยชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดี แล้วก็ ต้อนรับ ต้อนรับ ให้ดีที่สุดครับ รายได้ทั้งหมด หักค่าใช้จ่ายแล้ว มอบให้กับมูลนิธิ ศาลหลักเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ อย่างเดียวเลยครับ
วันนี้จะมาขอประชาสัมพันธ์ว่าจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นจะมีการ งานอีเวนท์ที่สำคัญอีกหนึ่งงานในช่วงของเดือนพฤษภาคม คือวันที่หนึ่งถึงสี่พฤษภาคมนั้น เราจะมีการจัดงานแข่งรถแรลลี่นะครับชื่ออุตรดิตถ์แรลลี่ ซึ่งเป็นการแข่งรถในเมืองนะในแห่งแรกของภาคเหนือ ซึ่งการดำเนินการลักษณะนี้ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่และสร้างสีสันในการแข่งรถที่ แปลกไปจากเดิมนะครับ โอกาสอย่างนี้หาชมได้ยากจึงขอเชิญชวนให้ทุกท่าน มาชมนะครับ การแข่งรถในเมืองนะครับแรลลี่ในเมืองนี้ ซึ่งในการจัด หนึ่งถึงสี่ พฤษภาไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เชิญชมฟรี ในงานนั้นเราก็มีการจัดคอนเสิร์ตด้วยนะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยว มีการ มหกรรมของดีอุตรดิตถ์ เพราะนั้นมาครั้งนี้ท่านก็จะได้เที่ยวอุตรดิตถ์แล้วก็ชมการแข่งรถที่แปลกใหม่ในภาคเหนือนะครับ